สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME และนักลงทุนนะครับอย่าเพิ่งทำแบรนด์เครื่องสำอางนะครับถ้าท่านยังไม่รู้สิ่งต่อไปนี้นะครับวันนี้ผมนำข้อมูลดีๆมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับกรณีที่ท่านเนี่ยอยากจะทำแบรนด์เครื่องสำอางนะครับเอาเข้าจริงๆครับในตลาดของเครื่องสำอางเนี่ยหลายๆคนเองก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับบางท่านบางคนเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์เนาะในการที่ไปเป็นตัวแทนเขาแล้วก็ขายดิบขายดีนะครับก็อยากจะมีแบรนด์ของตัวเองบ้างนะครับ หรือบางคนบางท่านครับก็เห็นความหอมหวนของในตลาดนี้เนาะนะครับว่ามันน่าจะเข้ามานะครับเพราะเห็นคนนู้นก็ทำแล้วรวยคนนู้นก็ขายดิบขายดีนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับตลาดนี้มันไม่ได้หอมหวนขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็มีความยากอยู่เลยนะครับ มันมีแบรนด์หลายๆแบรนด์เกิดขึ้นทุกๆวันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้สิ่งต่อไปนี้ก่อนที่จะเริ่มนับหนึ่งกันนะครับ มีอะไรบ้างที่ท่านต้องรู้มีอะไรบ้างที่ท่านต้องเตรียมนะครับวันนี้ผมนำข้อมูลมาแชร์ให้กับทุกท่านนะครับถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางในการจะเริ่มต้นการทำธุรกิจแล้วก็จะมีแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเองนะครับประเด็นที่1นะครับประเด็นที่1เนี่ยถ้าอยากจะมีแบรนด์เครื่องสำอางอาหารเรื่องของสมุนไพรต่างๆนะครับสิ่งแรกก็คือว่าท่านต้องรู้นะครับว่าท่านเนี่ยจะขายสินค้าให้ใครนะครับและเขาเหล่านั้นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเราอย่าไปทำตามกระแสว่าคนนู้นทำอย่างโน้นคนนู้นทำอย่างนี้นะครับเริ่มที่ตัวเราก่อนนะครับเราไปหากลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าก่อนครับว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าวันนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าของท่านหรือท่านมีความสนใจในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของที่เป็นสิวเนาะอย่างเช่นวัยรุ่นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของสิวนะครับเราก็ได้แล้วแหละว่าเฮ้ยเด็กนะขายเด็กสักประมาณอายุประมาณ10ขวบถึงประมาณ15ขวบโดยประมาณนะเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของสิว คนกลุ่มนี้นะช่วงอายุเรารู้แล้วเขามีปัญหาเรื่องของสิวเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลเรื่องของคนที่หน้าเป็นสิวเราก็รู้แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะสนใจเอ๊ะ มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวนะอยากจะแก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวเนี่ยจริงๆการมีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวก็อาจจะแก้ไขได้หลายรูปแบบเนาะนะครับอาจจะทำเรื่องของพวกโรลออนนะสบู่ล้างอาบน้ำนะครับเจลอาบน้ำอะไรต่างๆนะครับท่านต้องรู้ก่อนเนาะว่าท่านจะขายสินค้าให้ใครและเขาเหล่านั้นมีปัญหาเรื่องอะไรนะทำข้อมูลในเชิงลึกเลยนะทำข้อมูลในเชิงลึกนะครับเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเราอยากจะขายใครเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะครับประเด็นต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับและท่านต้องรู้ก่อนเลยนะก็คือว่าแล้วท่านจะแก้ไขปัญหาเขายังไงมันมีนวัตกรรมอะไรที่ช่วยตอบโจทย์นะไอ้เรื่องที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับมันมีสารสกัดเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราพูดถึงคนที่มีปัญหาเรื่องของสิวนะมันมีสารสกัดหลายๆตัวนะครับอาจจะเอาละเราเริ่มจากใกล้ๆตัวก็ได้นะช่วงนี้เป็นช่วงของมังคุดนะจริงๆมังคุดเนี่ยมันก็มี สารสกัดนะหรือมีส่วนผสมสำคัญที่เป็นสารสำคัญในตัวมังคุดเนี่ยช่วยในเรื่องของการยับยั้งพวกแบคทีเรียอะไรต่างๆด้วยนะครับเราลองไปดูซิว่าอันนี้มันเอาไปต่อยอดได้ไหมนะครับหรือไปดูต่อนะครับว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของทางภาครัฐนะครับหน่วยงานมหาลัยเนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีพวกงานวิจัยต่างๆกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ ในรั้วมหาลัยเราเดินเข้าไปดูว่ามันมีงานวิจัยที่เหล่าคณาจารย์หรือนักศึกษาเขาทำไว้เนี่ยเราสามารถไปติดต่อเพื่อนำมาต่อยอดได้ไหมนะครับซึ่งปัจจุบันเองหน่วยงานภาครัฐก็สนับสนุนนะครับในการที่จะเอานะนำไอ้ตัวงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดในเชิงของพาณิชย์นะครับเราลองเดินเข้าไปดูซิเฮ้ยมันมีนะมันมีเรื่องพวกนี้วันถ้าเราสนใจแล้วไปติดต่อขอซื้อมานะครับตรงนี้มีงบประมาณนะครับรวมถึง พวกงานวิจัยเหล่านี้ครับนอกเหนือจากเราไปซื้อแล้วนะครับภาครัฐเองเขาก็สนับสนุนนะครับให้ถ้าเรามีวัตถุดิบแล้วเราก็นำไปต่อยอดเนาะเข้าสู่กระบวนการในการที่จะพัฒนาวิจัยนะครับรัฐให้ทุนสนับสนุนนะครับเมื่อเรา รู้แล้วแหละว่าเราจะใช้สารสกัดอะไรบ้างใช้นวัตกรรมอะไรยังไงนะครับเรารู้2ข้อแล้วเนาะขายให้ใครใช้นวัตกรรมอะไรตอบโจทย์นะครับประเด็นต่อมาครับ ถึงค่อยมาเริ่มนะเริ่มใน step ต่อไปก็คือว่า เลือกโรงงานการผลิตนะครับที่มีมาตรฐานนะครับกระบวนการข้อ1แล้วก็ข้อ2เนี่ยพวกงานวิจัยถ้าเป็นงานวิจัยอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้เวลาประมาณ3เดือน6เดือนหรือประมาณ1ปีนะครับแต่ถ้าเราจะมีการพัฒนาต่อยอดที่มันมีงานวิจัยอยู่แล้วนะครับมีสารสกัดอยู่แล้วนะครับเราแค่ไปดีลนะดีลลักษณะของขอลิขสิทธิ์ตรงนั้นมานะครับเพื่อมาพัฒนาต่อยอดคุยกับโรงงานการผลิตนะครับไปดูว่าเขามีมาตรฐานเรื่องของ การผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับมาเรื่องระบบอย. นะครับเรื่องระบบ GMP มาตรฐานในเรื่องการผลิตอะไรต่างๆนะครับค่อยไปเลือกนะครับและประเด็นสำคัญนะสำหรับมือใหม่จริงๆทำแบรนด์ใหม่จริงๆเนี่ยอยากให้ท่านดูอย่างนี้นะครับอย่าผลิตลักษณะของที่เป็นแมสที่เป็นใหญ่ๆเลยนะครับต้องลองคุยดูเนาะว่าเขาให้ผลิตเนี่ยมินิมัมเท่าไหร่นะครับค่อยๆทำนะค่อยๆทำใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องออกมาเป็นล็อตใหญ่เป็นล็อตใหญ่ถ้ามันขายไม่ได้มันจะลำบากนะครับเพราะมันจะกลายเป็น stock dead นะก็คือเป็นค้างสต็อกอยู่นะเราก็ขายไม่ได้มันยิ่งลำบากไปกันใหญ่ครับเราเริ่มจากตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็มีงบประมาณนะครับมีงบประมาณเรื่องของการผลิตต่างๆเรารู้แล้วนะ1คน2ก็คือพวกนวัตกรรมนะครับพวกงานวิจัยอะไรต่างๆนี่ก็ใช้งบประมาณ2 3ก็คือเรื่องของการผลิตอันนี้ก็งบประมาณอีกแล้วนะครับใช้งบนะเพราะฉะนั้นครับรู้แล้วรู้3อย่างแล้วนะครับรู้ขายใครรู้นวัตกรรมเลือกโรงงานแล้วครับพอไหมยังไม่พอนะสิ่งที่ท่านต้องศึกษาต่อนะทำความเข้าใจต่อก็คือว่าแล้วท่านจะสร้างแบรนด์ยังไงแผนการตลาดของท่านเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้ต้องวางแผนนะต้องเข้าอกเข้าใจในการที่จะพัฒนาตัวสินค้าของเรานะครับคำว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรา มีแพ็กเกจสวยมีโลโก้ดีมีชื่อน่าสนใจเป็นสิริมงคลอะไรว่ากันไปนะครับแต่กระบวนการการสร้างแบรนด์มันนับต่อหลังจากนั้นคือเรามีโลโก้แล้วเรามีชื่อแล้วเรามีแพ็กเกจแล้ว กระบวนการมันก็คือว่าแล้วจะทำยังไงให้ชื่อหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปถึงมือลูกค้าลูกค้าได้รู้จักลูกค้าถึงได้มีโอกาสในการใช้นะครับก็วกกลับมาดูในเรื่องของการสื่อสารทางด้านเรื่องของการตลาดสื่อสารในเรื่องของตัว branding นะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นสินค้าเราคืออะไรนะครับ price เรื่องของราคาเรากำหนดราคายังไงนะครับเรื่องของโปรโมชั่นนะครับวางแผนเรื่องของโปรโมชั่นไว้ยังไงสื่อสารทางการตลาดนะครับช่องทางในการจัดจำหน่ายวันนี้ครับเป็นเรื่องที่เราต้องวางแผนนะครับและก็ในการที่จะวางแผนรวมถึงเรื่องของงบประมาณต่างๆนะ เพื่อที่จะช่วยในการที่จะผลักดันนะครับเพื่อให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักไปถึงมือของลูกค้าได้ด้วยนะครับมันต้องวางแผนการตลาดเป็นด้วยแล้วก็มีงบประมาณในส่วนนี้ด้วยนะครับทำอะไรอีกท่านต้องรู้อะไรอีก ประเด็นต่อมาครับที่ท่านต้องรู้ก็คือช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับท่านจะขายช่องทางไหนนะครับท่านจะนำสินค้าของท่านเนี่ยไปให้ลูกค้าเห็นได้มีโอกาสได้ซื้อเนี่ยช่องทางไหนบ้างนะครับเอาหลักๆนะหลักๆเราอาจจะมองเป็น2ช่องทางก็คือออฟไลน์นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับจริงๆมันก็มีแบบหนึ่งก็คือลักษณะของที่เป็นตัว on air นะครับออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็ on air นะครับออฟไลน์เราไปดูครับว่าเราจะไปในพวกร้านนะร้านที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมความงามไหมนะครับหรือนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปในร้านที่เป็นพวกร้านยาร้านเภสัชได้ไหมนะครับงั้นก็ต้องดูกันนะครับมันมีช่องทางนะครับออนไลน์ฮะท่านจะขายออนไลน์นะครับออนไลน์ก็ยิ่งกว้างนะครับ ออนไลน์มันมีchannel ไหนที่เป็น sub นะเป็น sub set ย่อยเรื่องของออนไลน์นะครับท่านขายทางไหนล่ะนะครับเป็น Marketplace หรือเปล่า Shopee Lazada นะครับท่านขายทางช่องทางโซเชียลนะครับ Facebook TikTok IG นะครับหรือท่านจะมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวท่านเองนะครับทำเว็บไซต์ก็ต้องมีเว็บไซต์นะครับพันธมิตรในการที่จะช่วยท่านจัดจำหน่ายรูปแบบของตัวแทนอะไรท่านวางแผนไว้หรือเปล่านะครับ on air on air ไปช่องทางไหนครับ on air ก็ไปช่องทางที่เป็นตัวสื่อทีวีดิจิตอลต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้นะมันก็มีเรื่องของที่เป็นพวกทีวีช้อปปิ้งนะครับมีการคั่นรายการหรือบางส่วนก็ tie-in เข้าไปในรายการมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูนะวางแผนเรื่องของช่องทางในการจัดจำหน่าย ทั้งหมดนี้เป็นต้นทุนและท่านเองก็ต้องวางแผนไว้นะครับ ต้องรู้ว่าจะไปช่องทางไหนยังไงบ้างนะครับ ประเด็นสำคัญว่าจะไปช่องทางไหนนะครับให้วกกลับไปที่ข้อ1นะครับลูกค้าท่านอยู่ที่ไหน ลูกค้าท่านเป็นใคร และกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยเขาใช้ช่องทางไหนมากที่สุด เราก็จะไปโฟกัสในช่องทางนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาครับเอาละคราวนี้เรารู้แล้วแหละนะครับวางแผนเรื่องของผลิตสินค้าได้นะครับรู้ช่องทางการจำหน่ายรู้วิธีการขายรู้วิธีการสร้างแบรนด์แล้วท่านก็ต้องเข้าอกเข้าใจด้วยนะครับในเรื่องของการบริหารสต็อกนะครับและก็การจัดส่งสินค้าสต็อกควรมีเท่าไหร่นะครับเมื่อไหร่ควรจะสั่งเพิ่มนะครับจัดส่งยังไงนะครับเราได้ดีลกับบริษัทที่ทำเรื่องของการขนส่งไว้ไหมนะครับหรือตามมีตามเกิดอันนี้ไปนี้อันนี้ไปไปรษณีย์ไทยอันนี้ไปเคอรี่อันนี้ไป J&T อันนี้ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ท่านต้องเรียนรู้ท่านต้องวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการสต็อกเป็นด้วย นะครับ อันไหนเข้ามาก่อน first in first out ว่ากันไปนะครับทำเรื่องของข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับกระบวนการในการจัดส่งนะครับถ้าท่านรู้ตรงนี้แล้วนะครับ move ต่อนะ move ต่อนะครับมีการเก็บข้อมูลไหมนะครับลูกค้าเนี่ยนะฮะข้อมูลทั้งในเรื่องของการผลิตเนาะผลิตเมื่อไหร่ผลิตปริมาณเท่าไหร่หมดอายุเมื่อไหร่นะครับเมื่อขายได้แล้วนะครับใครเป็นผู้ซื้อเขาซื้อเมื่อไหร่นะครับ ซื้อแล้วมันควรจะหมดตอนไหนนะครับมีกระบวนการบริการหลังการขายไหม เป็นยังไงกระบวนการหลังการขายลูกค้า สั่งสินค้าแล้วมาแล้วนะครับเราจัดส่งสินค้าให้ลูกค้ามีการ follow up ไหมว่าเอาละลูกค้าได้รับสินค้าแล้วหรือยังมีการ follow up ไหมว่าลูกค้าเขาใช้เป็นหรือเปล่านะครับ follow up ไหมว่าลูกค้าใช้แล้วได้เห็นผลมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อเป็นการสร้างสายใยต่างๆนะครับท่านต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการทำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับธุรกิจของท่านถึงมีโอกาสในการจะ smooth แล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่านไม่เก็บข้อมูลอะไรเลยเนี่ยอันนี้เป็นปัญหานะครับที่จะท่านเองเนี่ยจะต้องวิ่งหาลูกค้าใหม่อยู่ตลอดนะครับไม่สามารถจะดูดลูกค้าเก่าหรือดูแลลูกค้าเก่าให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะครับเอาเข้าจริงๆถ้าเราทำตรงนี้ดีเนี่ยลูกค้าเหล่านี้แหละครับเขาจะเป็นเหมือนตัวแทนเนาะนะครับเขาก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราได้ด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยวันนี้เราทำธุรกิจเนี่ยนะฮะถ้าท่านวางแผนเรื่องของตัวแทนไว้นะครับก็ต้องมีการบริหารตัวแทนเรื่องของรางวัลนะครับตัวแทนเองก็มีปัญหานะถ้าเราวางแผนไม่ดีมันจะเกิดการปัญหาเรื่องของการตัดราคากันก็มีนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการฉ้อโกงมันก็อาจจะมีนะครับรวมถึงครับการบริหารบุคลากรบริหารคนภายในบริษัทเราเนี่ยแหละนะครับจะเริ่มยังไงเริ่มคน2คน3คนนะเริ่มมีพนักงานอะไรเข้ามานะครับก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับว่ามันอาจจะเจอปัญหานะครับแล้วก็ต้องวางแผนวางนโยบายทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้วก็ให้มันค่อนข้างรัดกุมนะครับ ถ้าท่านรู้ทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะอยากจะมีแบรนด์นะอยากจะมีแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของท่านเองนะครับ 7-8 ข้อที่ผมว่ามานะครับท่านลองไปทำความเข้าใจว่า เราเริ่มเห็นภาพรวมทั้งหมดหรือยังนะครับว่าเราต้องทำอะไรและเราต้องเจออะไรบ้างนะครับถ้าท่านยัง ไม่พร้อมนะครับหรือยังเห็นภาพไม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่านะครับถ้าลองติดต่อมาคุยนะคุยกับบริษัทที่เขาทำเรื่องของให้คำปรึกษาเรื่องของการทำการตลาดเรื่องของการที่จะรับผลิตเครื่องสำอางนะครับผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็นบริษัทที่เขาให้คำปรึกษาเรื่องพวกนี้อยู่นะครับรวมถึงเขาก็รับผลิตตัวเครื่องสำอางด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะผมก็แนะนำว่าอย่างนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านก็ไปติดต่อและพูดคุยด้วยกันได้นะครับหรือจะเป็นช่องทางอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยท่านใช้ได้กับ ทุกๆบริษัทที่ท่านจะไปติดต่อเนาะนะครับเป็นแต่ว่าเนี้ยผมก็แนะนำให้นะครับเป็นหนึ่งใน partner ของทางเถ้าแก่ใหม่นะครับที่เราเองก็ทำงานด้วยกันมาระดับหนึ่งนะครับทั้งในเรื่องของการผลิตเนาะนะครับก็รับผลิตนะครับและผมเองก็ดูแลในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการตลาดเรื่องของการทำ branding ให้กับลูกค้าของเขาด้วยนะครับก็ลองติดต่อมาพูดคุยด้วยกันนะครับ เอาล่ะนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะฮะท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ